สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็พามาชมกับของดีของเด็ดปัตตานี ซึ่งเราเลือกเป็นไก่กอและนั่นเอง ซึ่งมาดูกันว่ากรรมวิธีและ กระบวนการน่ะมันจะเป็นยังไงไปกันเลย
ไก่กอและเป็นอาหารพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงในภาคใต้ของประเทศไทย โดยเฉพาะในจังหวัดนราธิวาสและปัตตานี ชื่อกอและเป็นภาษามลายูท้องถิ่น หมายถึงย่าง ไก่ย่างคอและ จึงหมายถึงไก่ที่นำมาย่างในลักษณะเฉพาะของภาคใต้ ซึ่งมีรสชาติที่โดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดปัตตานี ไก่คอและถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นอาหารที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม โดยมักเสิร์ฟในงานเทศกาลต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงรอมฎอน หรือขายในตลาดท้องถิ่น ในพื้นที่ภาคใต้ และถือเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในภาคใต้ เริ่มเป็นที่รู้จักในพื้นที่อื่น ๆ ของประเทศไทย
รู้หรือไม่ว่า ไก่กอและมีบ้านเกิดที่แท้จริงอยู่ที่หมู่บ้านปากากันยังจังหวัดปัตตานี ก่อนจะเติบโตและขยายไปไกลยังจังหวัดอื่น ๆ ต้นตระกูลแรกที่เป็นต้นตำรับไก่กอและคือตระกูลวะเลง ที่ถ่ายทอดการทำไก่กอและจากรุ่นสู่รุ่นจนแพร่หลายมาที่ตำบลโคดโพจังหวัดปัตตานี ก่อนกระจายไปยังจังหวัดอื่น ๆ อีกด้วย
ต่อไปขั้นตอนการเสียบไก่ นำไก่ไปล้างให้สะอาด ไก่ที่ใช้ในการทำเป็นไก่เนื้อ ไก่ต้มมาเป็นตัวๆ แล้วก็จะหั่นไก่เป็นส่วนๆ นำไก่ไปล้างอีกรอบให้สะอาด ไม้ที่ใช้จะเป็นไม้ไผ่ที่ทำขึ้นมาเอง หลังจากนั้นก็นำไก่มาเสียบเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาใบตองมาห่อ อุปกรณ์ที่นำมาห่อ เป็นอุปกรณ์ที่หามาเองทั้งหมด หลังจากนั้นก็นำไก่มาต้มให้สุกแล้วพักไว้
ต่อไปจะเป็นการทำน้ำแกง เริ่มจาก ตำพริกชี้ฟ้าแดงแห้ง ขิง หอมแดง และกระเทียมให้ละเอียด ตั้งไฟให้ร้อนและใส่เครื่องแกงที่ตำไว้ลงในกระทะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลแว่น เกลือ เคี่ยวให้ข้นแล้วพักไว้ให้เย็น
สีของน้ำแกงไม่ได้เกิดจากสีผสมอาหาร แต่เกิดจากพริกชี้ฟ้าแห้งแดงที่นำมาบดอย่างละเอียด
หลังจากนั้นนำไก่ที่เตรียมไว้มาย่างบนเตา และนำเครื่องแกงที่เตรียมมาราดบนที่ปิ้ง ราดถึง 2-3 ครั้ง พลิกไปพลิกมาพอให้แห้ง
อันก็ย่างให้แห้งก่อน ก็วางให้เย็นก็มาชุบ ชุบรอบหนึ่งแล้วก็ วางให้เย็นอีกทีหนึ่งก็ชุบอีกทีหนึ่งรอบสองสามรอบ
เป็นเดือนบวช เป็นเดือนบวชนี้มามาจะขาย เยอะกว่าวันปกติ เวลาเดือนบวชนี้ เขามาซื้อช่วงเย็นเขาจะกินเปิดปอซอกับ กินเช้ายังไม่เสียไง แล้วก็วันธรรมดานี่มามาทำแค่30ตัว ถ้าเดือนบวชมามาทำเป็น100ตัว กินกับข้าวเหนียวก็ดี กินกับข้าวสวยก็ได้เด้ก็กินกับข้าวหลาม กินกับหมี่กะทิก็ได้ เป็นไก่กอและกินทานเล่นก็ได้ ได้3-4 ปีก็มาแข่งไก่กอและที่หน้ามัสยิดกลางเขาประกวดไก่กอและมาได้รางวัลที่1ชนะเลิศไก่กอและ รสชาติอร่อย แล้วก็มีตกแต่งมีร้านตัวสวย แล้วก็มีร้านสะอาดมีแม่ค้าดีเด่นมีหมดเลย ก็ให้ลูกมา มีทั้งปีนั้นได้ทุกไอ้นั้นเลย มีแม่ค้าดีเด่นรสชาติอร่อย ตกแต่งสวยงาม ร้านสะอาด มีครบของมามามีพอเวลาไปขายเกาะสมุยก็ได้โล่ เกาะสมุยโล่อะไรผู้ว่า นายกเศรษฐาก็มากินแล้วนะ ก็ว่าได้ไปฉาย มีผู้ว่ามีอะไรการันตี ไก่กอและมามาสูตรดั้งเดิมเขาซื้อไปไกลๆมามาก็ใส่กล่องเป็นของฝากของไก่กอและปัตตานี
ถ้าเดือนบวชนี่ใส่ในอะไร
แล้วแต่ ลูกค้าจะเอาใส่กล่องก็มาแพ็คใส่กล่องให้ เวลาเขาจะไปฝากเพื่อนดูดี
ว่าแบมีแรงบันดาลใจอะไรในการทำ
แรงบันดาลใจเหรอครับคืออันนี้เป็นของแม่ ลงมาเลย สานต่อของแม่ ใช่ครับ
อันนี้ทำมากี่ปีแล้ว
ถ้าแม่รุ่นที่สี่ อันนี้ตั้งแต่เพื่อ 30 ปี
ไก่กอและที่มาที่ไปของไก่กอและมาเอาสูตรมาจากทวดไม่ใช่ยายทวดแล้วก็มาเป็นรุ่นที่4แล้วแต่ความเป็นไก่กอและมาภาษากอและกอและไปกอและมานี่ ภาษาไทยว่ากลิ้งไปกลิ้งมาพลิกไปพลิกมานั่นแหละที่มาที่ไปมาก็ไม่รู้เหมือนกันมาจากไหน
เมื่อได้ลงพื้นที่ไปเรียนรู้และถ่ายทำสารคดีชิ้นนี้ ทำให้เห็นถึงมุมมองของวิถีชีวิตชาวบ้านที่สะท้อนให้เห็นถึงความเรียบง่ายและความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ โดยชาวบ้านมักมีวิถีชีวิตที่พึ่งพาอาศัยกับธรรมชาติ เช่น การใช้วัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาติ ปราศจากสารอันตราย นอกจากนี้ ความเชื่อและประเพณีท้องถิ่นยังเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยรักษาอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของชุมชน ชาวบ้านมักมีความอนุรักษ์ต่อสิ่งแวดล้อมและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ผ่านการสืบทอดวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์นี้